สวัสดีครับพบกับผมช่างหยัดนะครับ ช่างหยัดศรีสะเกษช่างหยัด NSR นะครับ ร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษออกจากตัวเมืองมา สิบสอง กิโลนะครับ เบอร์โทรใต้คลิป เบอร์ไลน์ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆ ก็ไว้ติดต่อสอบถามปรึกษาส่งรถส่งอะไรสั่งอะไรได้เลยครับ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวมาดูเครื่องลูกนี้กันครับ เครื่องเป็น NSR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ดับเบิลยู ลูกค้าจากภาคเหนือนะครับ อันนี้จำจังหวัดไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่ไว้วางใจส่งรถมาให้ผมดูแลให้ คันนี้ทำทั้งคันนะครับ ทำทั้งคัน ตัวไหนไม่ดีเปลี่ยนเลย ลูกค้าแจ้งไว้ ตัวไหนไม่ผ่านก็ให้เปลี่ยนได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูแคร้งขวากันก่อนนะครับ แคร้งขวากัน ตัวนี้มีปัญหาก็คือน้ำเข้าเครื่องนะครับ น้ำเข้าเครื่องก็จะมีเขม่ามีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ เครื่องลูกนี้เคยผ่าทำมาแล้วนะครับ เคยผ่าซ่อมเปลี่ยนก้านเปลี่ยนอะไรมาแล้วนะครับ ลูกปืนก็โทรมนะครับ ลูกปืนก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทุกทุกลูกนะครับ ลูกปืนนะครับ โทรมหมดแล้วครับ หลวมหมดแล้ว เวลาหมุนเวลาอะไรต่างๆครับ ก็ควรเปลี่ยนนะครับ ซีลทุกตัวพวกเนี้ยนี่ให้ดูสภาพแคลงกันก่อนว่าประมาณนี้ แล้วก็มีตรงนี้ ก็ตรงนี้ตรงนี้ซ่อมมาแล้วนะครับ ตรงนี้น็อตฝาปั๊มน้ำตัวล่างน็อตไทยนะก็ซ่อมมาแล้วนะฮะซ่อมมาแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าซ่อมมาแล้วแล้วไม่รั่วก็ใช้ได้นะครับ ไม่รั่วเกลียวไม่หวาน ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สภาพแคลงก็ประมาณนี้ครับ ส่วนลูกปืนนี่เปลี่ยนแน่นอน ตัวนี้เป็นลูกปืนนาชินะครับ เป็นลูกปืนเทียม ก็เป็นเกรดดีอยู่ แต่ดูดีๆนะครับ นาชิเทียม นาชิแท้ก็มีนะครับ ให้เพื่อนๆดูดีๆนะครับ เดี๋ยวไว้ไว้วันหลังผมจะเอาลูกปืนนาชิแท้กับนาชิเทียมมาให้ดู มีนะครับ ของปลอมมีแล้วนะตอนนี้ก็หลวมนิดหน่อยก็พอได้อยู่ครับ ไม่แตก โอเค ไม่แตกนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ เอส เอ็กซ์ พวกนี้จะมีตัวนี้มา เพราะว่าแก้ปัญหาเรื่องน้ำมันไม่น้ำมันไม่ไปเลี้ยงลูกปืน balancer นะฮะ ก็มีตัวนี้ แล้วก็ NSR เอส พี รุ่นหลังๆ รุ่นท้ายๆก็จะมีตัวนี้มานะครับ จะจะเป็นตัวกันน้ำมันให้ไหลเข้าไปในลูกปืน อ่า balancer ด้านซ้ายนะครับ ก็ประมาณนี้เอาคร่าวๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมันคลิปจะยาวครับเพื่อนๆ ก็แคลงขวาก็มีรอยซ่อมมานะครับ ลูกปืนก็เดี๋ยวแนะนำให้เปลี่ยน แล้วต่อไปที่แคลงซ้ายนะครับ แคลงซ้ายก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เบ้าลูกปืนก็ถือว่ายังโอเคอยู่ แต่ก็ไม่ค่อยแน่นมาก น่าจะเป็นที่ลูกปืนเทียมนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ซีลมันเข้าไปข้างหนึ่ง ซีลมันเข้าไปชนลูกปืน ชนลูกปืนด้านใน แล้วหมุนมันก็จะฝืดนะครับ มันจะฝืดนะครับ อ่า ประมาณนี้ ส่วนลูกปืน balancer ด้านซ้ายก็ผมเอาออกแล้ว อ่านออกแล้วเพื่อที่จะเช็คว่าเบ้าลูกปืนมันหลวมมันอะไรหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ดูคร่าวๆกันไปก่อน ส่วนข้างในอุปกรณ์ข้างในก็ยังพอได้อยู่บ้างนะครับ ส่วนลูกปืนเปลี่ยนครับ ลูกปืนแนะนำให้เปลี่ยนเลย ไม่ไม่ผ่าน แกนสเตอร์ก็สึกเยอะแล้วนะครับ สึกไปเยอะแล้วควรเปลี่ยนนะครับ แกนสเตอร์ เฟืองยังพอได้อยู่นะครับ เฟือง ราวคลัตช์ก็มีการถอดการรื้อมา ก็มีรอยเคาะรอยอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเช็คเกลียวให้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้ ถ้ามันดีก็ไม่เปลี่ยน แต่ถ้ามันไม่ดีก็เปลี่ยนนะครับ ก็ไม่แพง มือสองดีๆ สภาพสวยๆยังพอมีอยู่นะครับ balancer เดี๋ยวดู balancer นะครับ balancer นี่ไม่ผ่านนะครับ เปลี่ยนแน่นอนครับ ไม่เปลี่ยนไม่ไหวแล้วครับ นี่เป็นหลุมลูกปืนไปเลย โดยรอบเลยครับ ไม่เปลี่ยนหอนแน่นอนครับ โอเค ดูข้อเหวี่ยงนะครับ ข้อเหวี่ยง ข้อเหวี่ยงก็ผ่าเปลี่ยนก้านมาแล้วนะครับ นี่เป็นก้านเทียม เป็นก้านเทียมลูกปืนเทียมนะครับ เกลียวยังยังดีอยู่เกลียว เกลียวยังดีอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวอาจออกดูถ้ามันแน่นก็ ก็ใช้ตัวนี้ได้ แต่ถ้ามันหลวมก็เดี๋ยวค่อยหาข้อเหวี่ยงมาเปลี่ยนนะครับ ไม่แนะนำให้ซ่อมนะครับ ข้อเหวี่ยง มือสองยังมีขายอยู่ไม่แพงนะครับ แล้วก็ อ่ะ แผ่นคลัตช์นี่แผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเหล็กก็สนิมทุกแผ่นเลยนะครับ สนิมทุกแผ่นเลยนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ ถ้าสนิมเยอะขนาดนี้ขัดไม่ไหวขัดแล้วบางแน่นอนนะครับ แผ่นคลัตช์ก็จะมีเทียมบ้างแท้บ้างผสมกันไปนะครับทำมานะครับ นี่ <laughs> ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ แผ่นคลัตช์เปลี่ยนนะครับ ส่วนชามคลัตช์เขาย้ำมาแล้วนะครับ ย้ำมาแล้ว แต่ว่าย้ำแบบเจียนะครับ ไม่ได้ย้ำแบบของผมนะ ผมจะไม่เจีย ผมจะเจาะแล้วก็ mark จุดเดิมไว้ ย้ำแบบเดิม แต่ก็แน่นนะครับ ถามว่าแน่นไหม มันก็แน่นแหละ แน่นเลยแหละ เพราะว่าเขาย้ำแบบแน่นนะ โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็มีรอยสีอยู่ ครับ สีเพราะว่าแผ่นคลัตช์มันหนาเกินไปนะครับ เนี่ย แผ่นคลัตช์เทียมเนี่ยมันจะหนา มันจะหนา มันก็ทำให้ตัวนี้มันลง ลง คือหนาแล้วมันก็จะ ตัวนี้ก็จะดันลงไป แล้วตัวนี้ย้ำมาใหม่ด้วย หมุดมันก็จะนูนขึ้นเห็นไหมครับ หมุดมันนูนขึ้นมันก็จะสีเห็นไหมครับ รอยสีเห็นไหม เพื่อนๆเห็นรอยสีไหมครับ อ่า เนี่ยรอยมันสี แต่ถ้าเป็นแผ่นคลัตช์แท้มันจะไม่สี เพราะว่ามันไม่หนา แต่นี่แผ่นคลัตช์เทียมมันหนานะครับ เนี่ยตัว ตัวเนี้ยแผ่นเนี้ยมันจะไป สีข้างใน เห็นไหมครับ รอยสีชัดเจน สีตามหมุดเนี่ยครับ ตามหมุดเนี่ยขาวๆเห็นไหมครับ โอเค ส่วนตัวนี้ก็ได้อยู่แหวนครบอยู่ แหวน แหวนยังมีอยู่ครับ ก็มีสึกบ้าง เดี๋ยวใช้เป็น กระดาษทรายลูบให้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนเฟืองซับเสียงนะครับ เฟืองขับ balance ก็เดี๋ยวดูก่อน น่าจะต้องได้เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้น่าจะต้องได้เปลี่ยนนะ โดนเคาะโดนอะไรมา เยอะเลยเห็นไหมครับ โดนเคาะมานะครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ เฟืองปลายเขาเหวี่ยงก็ ตัวนี้น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ ส่วนสปริงคลัตช์ผมแนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่ามันล้าแล้ว เพราะว่าใช้เป็นแผ่นคลัตช์แท้มันหนา มันจะกดสปริงมากนะครับ กดแบบ กด กดจนมันชิดนะครับ กดจนสปริงนั่ง มันก็จะทำให้สปริงคลัตช์ล้านะครับ น็อตพวกนี้ก็โอเคนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ น็อต balancer ก็โอเค ได้อยู่นะครับ มาดูที่แกนปั๊มน้ำนะครับ แกนปั๊มน้ำก็ เนี่ยเห็นไหมครับ สาเหตุที่น้ำเข้าเครื่อง เห็นไหมครับ เป็นร่องเลยนะครับ แล้วก็ตามมดรอบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวใช้วิธีการ ดูก่อน มันจะพอจะซ่อมไหม ถ้าไม่ผ่านก็เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับ ใบพัดปั๊มน้ำก็ โอเค พอได้อยู่นะครับ แต่นี้น่าจะเป็น ดูด้วยตาน่าจะเป็นของเทียมนะ แต่นี้มันโผล่ๆเยอะๆยังไงก็ไม่รู้ โอเคครับ ก็เดี๋ยวตัวไหนควรเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมดูให้ถ้าหลวมเดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ ถ้ามันขาดถ้าประกอบไปแล้วมันขาดมันจะงานเข้านะครับ ผมเคยเจอมันขาดอยู่นะ เดี๋ยวดูให้นะเดี๋ยวดูให้ครับ ก็ โอเค ตัวนี้กามปูไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ ก็ไม่ไหม้ไม่อะไรนะ ครับโอเคเดี๋ยวผมจัดจัดการดูให้อีกที อันนี้ประเก็นผุหมดแล้วนะครับ คลิปจะยาวหน่อยนะครับเพื่อนๆจะได้ดูละเอียดละเอียด ครับตัวนี้ไม่คดไม่งอครับ แกนเกียร์ ผ่านไปครับ ก็มาดูที่เสื้อสูบนะครับ เสื้อสูบก็อันนี้แหวนผอมไปข้างนึงละ เสื้อสูบมีรอยเยอะอยู่นะครับรอยรอยรอยเป็นเส้นเลยนะครับยาวเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยครับ เนี่ยครับ ยาวเลยไปจนถึงนู่นเลยครับนี่ รอยรอยลึกมากนะครับรอยลึกมากเลย นะครับ นี่ครับ มีหลายเส้นเลย ครับ ถามว่าใช้ได้ไหมได้นะครับแต่มันไม่แรงไม่มีกำลังแน่นอนกำลังอัดรั่วนะครับ มันอยู่ตรงตรงไอเสียด้วยนะตรงเนี้ย เส้นเนี้ยเห็นไหมครับ แบบนี้ก็น่าจะต้องได้ตีปลอกใหม่นะครับตีปลอกใหม่ ชัวร์กว่าเงียบ น่าจะต้องได้ซ่อมท่อน้ำด้วยดู นะครับ ท่อน้ำน่าจะต้องได้ซ่อมนะเดี๋ยวผมดูก่อน นะครับ แต่ตีปลอกใหม่แน่ๆนะฮะ โอเคนะครับ ก็ยังไม่ได้ผุมากแต่ก็ ผนังก็บอกสูบไปหมดแล้วนะครับ สึกมากมีรอยเยอะเลย ก็เป็นเสื้อ อาร์ ดับเบิลยู ตรงรุ่นนะครับ เค ดับเบิลยู หก เอ็กซ์ ครับมีรอยเยอะเห็นไหมครับ โอเคนะครับเสื้อสูบเดี๋ยวตีปอกถ้าไม่ตีปอกก็เปลี่ยนใหม่จะจะจะดีกว่า แต่ตีปอกก็งบประหยัดนะครับส่วนฝาสูบตัวนี้ปาดควักเบ้ามาแล้วนะครับ ก็เป็นจุดๆหลุมอุกกาบาตยังไม่หาย ขนาดเขาควักไปลึกแล้วนะครับเห็นไหมรอยเขาคว้านลงไปแล้วก็ปาดฝาด้วยเห็นไหม รอยปาดฝาชัดเจนนะครับ โอเคแก้ไขได้ครับแต่ เปลี่ยนใหม่ก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่งบ งบมันไปเยอะอยู่แล้วนะครับ อันนี้ลูกสูบแท้นะครับ แต่ว่าเสื้อสูบมันเป็นรอยมันก็ทำให้ลูกสูบมันก็พังไปด้วยกันเห็นไหมครับ นี่ กำลังอัดมันก็จะรั่วลงตรงนี้นะครับเล็ดลอดลงไป เห็นไหมครับมันก็จะเป็นรอยไปเสื้อเป็นรอยยังไงลูกสูบมันก็เป็นรอยอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันเสียดสีกัน ลีด ยังได้อยู่ครับ ยางคอคาบู ส่วนมากยางคอคาบู อาร์ ดับเบิลยู ไม่ค่อยแตกเพราะว่ามันมันคือครับพัฒนามาแล้วนะครับ เป็นรุ่นพัฒนามาแล้วหนา เหนียวกว่านะครับ ถ้าไปใส่ตากลมก็จะเยี่ยมเลยนะครับ โอเค ถึงไหนแล้ว นะฮะ ก็ดูที่ฝาจานไฟ ตัวนี้ก็ <coughs> มัดไฟ เหลืองหมดแล้วนะครับเห็นไหม สภาพโทรมตามอายุเลยนะฮะ ตัวนี้ แต่ว่าถ้าไม่มีปัญหาเรื่องไฟชาร์จไฟ เกี่ยวกับระบบไฟในรถยนต์ก็ไม่เป็นไรครับอ่าในในตัวมอเตอร์รถรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวทำสีฝาเครื่องใหม่ ทำแบบเดิมนี่แหละครับ ดำแล้วก็มีแดงแบบนี้แหละนะครับ ทำให้ใหม่ดูก่อนถ้ามันยังสวยก็ไม่ต้องทำแต่ถ้ามัน มีรอยกระเทาะรอยอะไรเยอะก็ ทำใหม่นะฮะ <coughs> โอเคนะครับปลั๊กไม่แตกนะปลั๊กไม่แตก เดี๋ยวดูก่อนถ้ามันมีรอยไหม้รอยอะไรเดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ไม่มีนะ
ลอกหนูลอก
ไม่มีครับ ส่วนฝา คลัตช์นะฝาคลัตช์ด้านขวาก็
เอาลอกตัวเก่า
ตามนี้นะฮะ
เอาอันนั้นออกแล้วหนู เดี๋ยว
ตามนี้
ไม่ได้ไม่ยังออกหมดเลย
ก็ไม่มีไม่มีแตกอะไรนะ
จำไม่ได้
เดี๋ยวคร่าวๆไปก่อนเดี๋ยวขูดประเก็นล้างทำความสะอาดมันก็จะเห็นนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับคร่าวๆมีอะไรอีก ไม่น่าจะมีนะพวกน็อตนี่ผมแยกไว้จะส่งชุบนะครับ <coughs>
เริ่มมัน
ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆส่วนคาบูเรื่องคาบูเรื่องอะไรต่างๆเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนั้นเดี๋ยวต้อง ล้างปรับจูนในรถอีกทีนะฮะนี่พวกน็อตเครื่องน็อตอะไรก็แยกจะจะส่งชุบนะครับ ก็ประมาณนี้ถือว่าเครื่องก็โทรมอยู่นะครับโทรมอยู่นะฮะเสื้อสูบ อุปกรณ์ภายในต่างๆหลายจุดนะครับ อ่าพวกนี้ก็ย้ำมาพวกนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเราจะไม่ค่อยไป สนใจเรื่องช่างที่เขาทำมาจะทำดีไม่ดียังไงไม่ไม่ไม่ค่อยสนใจนะพอมาถึงผมผมก็จะทำให้มันดีตามงบให้เลยนะครับงบเยอะก็ ดีมากงบน้อยก็ ก็ดีตามงบนะครับ อ่า การทำก็เหมือนกันหมดครับอะไหล่แท้อะไหล่เทียมทำเหมือนกันหมดส่วนความทนก็อยู่ที่อะไหล่เรานั่นแหละนะครับอันนี้ก็จะส่วนพวกนู้นก็แยกทำสี ซีลกระบอกโช้คอะไรต่างๆก็ถอดหรือทำสีนะครับซีลรั่วตอนนี้ซีลโช้คหน้ารั่วก็เปลี่ยนซีลไปด้วยนะครับประมาณนี้ อันนี้มาใหม่สองคันนะเซอร์บิโก้แล้วก็ เอส พี มาจาก อ่าร้อยเอ็ดนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปมีพลังทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครสนใจก็ส่งรถส่งอะไรส่งเครื่อง สั่งอะไรกันได้นะครับรับทำทุกรุ่นทุกสเต็ปทุก ยี่ห้อนะครับ ไม่ ไม่เลือก ยี่ห้อเลือกรุ่นนะครับทำหมดนะครับ ก็ฝากไว้เป็นตัวเลือก ให้เพื่อนๆได้รับพิจารณาอีกสักที่อีกสักร้านนะครับก็ทำ อ่า จริงใจแน่นอนครับจริงใจแล้วก็ อ่าซื่อสัตย์แน่นอนครับไม่มีหมกไม่มีเม็ดอะไรนะครับงบเยอะงบน้อยก็ทำตามงบนะครับ อ่าปั๊มสองทีก็ เค ดับเบิลยู หก เอ็กซ์ ตรงรุ่นนะครับของ อาร์ ดับเบิลยู นะฮะเดี๋ยวดูก่อน test ก่อนถ้ามันรั่วก็เดี๋ยวเปลี่ยน ข้างบนให้ถ้าไม่รั่วก็เปลี่ยนซีลตรงนี้ตรงนี้ก็พอนะครับ ประมาณนี้พวกเฟืองสตาร์ทอะไรต่างๆก็ครบอยู่นะ อ่าครบอยู่นะครับตัวนี้ ตัวล็อกปั๊มน้ำนี่หลวมแล้วถอดบ่อยน่าจะถอดบ่อย โอเคครับก็ประมาณนี้จานไฟก็ อาร์ ดับเบิลยู ตรงรุ่นนะฮะมันก็จะเป็น taper แบบนี้เห็นไหมครับจานไฟ มันจะไม่เป็นเหลี่ยมเนี่ย เห็นไหมครับมันจะเอียงเอียงตรงแบบนี้นะครับ อ่าก็สนิมน้อยอยู่ไม่ได้เยอะมากนะก็ประมาณนี้ครับ โอเค คลิปยาวแล้วก็ฝาก เพื่อนๆให้เป็นตัวเลือกอีกสักที่หนึ่งครับก็คลิปยาวแล้วสำหรับผมช่างหยัดวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ